ไปดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลในกรุงเม็กซิโกซิตี้กันหน่อยนะคะ กลุ่มนี้เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่ม Gen Z หรือว่า Gen Z และปรากฏว่าในการเคลื่อนไหวมันมีการปะทะกันอย่างรุนแรงกับทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ อืม
ในท้ายที่สุดตอนนี้มีตัวเลขของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และแน่นอนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งนั้นเลยค่ะ กลุ่มผู้ประท้วงหลายพันคนออกมาเดินขบวนในกรุงเม็กซิโกซิตี้นะคะ ประท้วงการต่อต้านรัฐบาลของประธานาธิบดีคลอเดียเชนบามค่ะ ล้มเหลวในการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันและปัญหาอาชญากรรมที่รุนแรง ตัวเลขมันพุ่งสูงขึ้น ผู้นำหญิงเม็กซิโกเนี่ยระบุว่าการชุมนุมประท้วงซึ่งเกิดขึ้นในหลายเมืองใหญ่ทั่วประเทศ มีกลุ่มนักการเมืองขวาจัดที่ต่อต้านรัฐบาลอยู่เบื้องหลัง คอยสนับสนุนเรื่องการเงินค่ะเป็นท่อน้ำเลี้ยง
อืม
แกนนำในกลุ่มครั้งนี้ก็คือกลุ่มเยาวชน Gen Z ที่มีก็มีประชาชนที่หลากหลายช่วงวัยเข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมนัดหมายกันผ่านทาง Social Media แสดงพลังต่อต้าน ปัญหาอาชญากรรมความปลอดภัยในประเทศ ทั้งคดีสะเทือนขวัญ เหตุการณ์ลักลอบสังหารบุคคลสำคัญที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งและล่าสุดก็คือ เหตุลอบสังหารคาร์ลอสมันโซ นายกเทศมนตรีเมืองอูรูอาปันค่ะ หลังจากที่เขาประกาศต่อต้านแก๊งค้ายาในพื้นที่ โดยมันโซเนี่ยเขาเรียกร้องให้มีการใช้นโยบายที่แข็งกร้าวขึ้น
Venimos a marchar por Carlos Manzo, por el vil asesinato de Carlos Manzo y porque queremos justicia para Carlos Manzo y para todos los que han perdido la vida y su patrimonio en manos de la delincuencia.
Carlos Manzo, eh, lo que le pasó, creo que para mí eh, esto es un, una evidencia viva de que la gente despertó, de que no podemos estar en manos de un país donde gobierna la delincuencia. Ya no más, ya no más. Yo creo que esto ya es el, es el límite.
ผู้ชุมนุมพร้อมใจกันทำลายแผงกั้นค่ะที่พระราชวังแห่งชาตินะคะ ซึ่งเป็นที่พำนักอย่างเป็นทางการ แล้วก็เป็นที่ทำงานของประธานาธิบดีด้วย และสุดท้ายตำรวจที่กระจายกำลังกันดูแลความสงบเรียบร้อยโดยรอบตัดสินใจใช้แก๊สน้ำตา ยิงใส่กลุ่มมวลชนนะคะ มีรายงานว่าผู้ประท้วงถูกจับตัวไป ยี่สิบ คน ความผิดก็คือลักขโมย แล้วก็ทำร้ายร่างกาย ส่วนคนเจ็บจากเหตุปะทะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ในจำนวนนี้ หนึ่งร้อย คนเนี่ยเป็นตำรวจล้วนๆเลยสำหรับประธานาธิบดีคลอเดียเชนบามนะคะ
อืม
เป็นผู้นำหญิงคนแรกของเม็กซิโก เข้ารับตำแหน่งช่วงปลายปีที่แล้ว คะแนนนิยมสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เธอออกมาตั้งคำถาม แรงจูงใจการประท้วงครั้งที่ผ่านๆมา เชนบามก็ประกาศจุดยืนในการต่อต้านแก๊งค้ายา แต่ก็ไม่ยอมทำสงครามในการปราบปรามยาเสพติดอย่างเต็มรูปแบบ เพราะความพยายามกวาดล้างยาเสพติดของรัฐบาลชุดก่อนๆ มักจะจบลงด้วยเหตุนองเลือดนั่นเองค่ะ
อืม นี่ครับม็อบที่เรียกว่า Gen Z นี่เกิดขึ้นหลายประเทศแล้วนะ
ใช
ที่ถูกเรียกแบบนี้นะครับ
่ ค่ะ